อย่างที่ผมแนะนำไว้ว่าไก่เล็กนี่มันเข้ากรุงเทพได้นะ
ครับ
มันเข้าบ้านจัดสรรได้นะ
อืม อ๋อเลี้ยงคอนโดได้
ซึ่งเป็นแน
<chuckles>
วในการตัดสินใจในการเลี้ยงไก่ของแต่ละตัวของผม
บางคนชอบอะบางทีเอาไปเลี้ยงแบบพื้นที่แบบไม่ได้ใหญ
ครับ ไม่ได้เยอะมาก
่
ทรัพย์ในดินสินในน้ำ แดนดินที่ล้ำเกษตรกรรม ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน ผลผลิตอันมากมาย ต่างแหล่งที่มาและที่ไป
ยูฮ
คนเกษตรลูอยชา
สวัสดีครับ
สวัสดี
ป๋องพรานนกครับผม
สวัสดีครับ อดัมตีสิบครับผม
พี่น้อยครับพี่น้อยนราธิวาสครับ
ยังอยู่
วันนี้เรายังอยู่ที่
Chicken Farm
น้อยชิคเก้นฟาร์ม
อ้าวลืมต
น้อยชิคเก้นฟาร์มโอ้โห
กน้อย
นี่ดินแดนแห่ง
แดนดินถิ่นไก่สวยงาม
นี
<laughs> นี่
แดนดินถิ่นไก่สวยงามนะครับผม
ถิ่นไก่สวยงาม
ครับ
วันนี้ก็ยังมีไก่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียว วันนี้พี่น้อยโทรตามขับรถกันกลับไปแล้วพี่น้อยบอกเฮ้ยตัวนี้เจอหลังฟาร์มแอบเก็บไว้ลืมไปแล้ว ต้องมา กลับมาถ่ายด่วนนี่
ครับผม
ก่อนที่จะขายหมดอ้าว
นั่นน่ะสิขายดีซะด้วย
นั่นสิสายพันธุ์อะไรนะครับพี่น้อยอันนี้
ตัวนี้เป็น Rose Comb ครับ
รถคว่ำที่ไหนครับ
เฮ้ยยัง
ไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวยัง
Rose แปลว่ากุหลาบ
อ๋อโร
เหรอ
สที่แปลว่ากุหลาบนะครับผมครับผม
ใช่ Comb ก็ COMB แปลว่าไอ้หงอนของไก่
อ๋อ
ก็คือหงอนกุหลาบ
หงอนกุหลาบ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตัวนี้ก็มาจากชื่อก็มาจากลักษณะของหงอน
ครับ
ฮะเดี๋ยว
ครับ
ก็มีลักษณะที่คล้ายๆดอกกุหลาบเราดูตัวดำครับจะชัดเจน
โอ้ยยังแดงจัดเลย
นะฮะมันจะคล้ายๆดอกกุหลาบ
โอ้ ครับผมโอ้
นะ
โห
ครับ
โอ้ยหงอนเท่มาก
โอ้ยเหมือน หงอนเท่เลยนะ
ครับ
แล้วจำง่าย
ผมเห็นแล้วผมนึกถึงอะไรว่าที่เขาเรียกว่าหงอนไก่หงอนไก่อะ
จำง่ายด้วย เออนั่น
ต้นดอกหงอน
ดอกหงอนไก่
ดอกหงอนไก่ครับผม
ไก่ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้เป็นสีออกกุหลาบเลยใช่โ
ครับ
เรียกเขาจำชื่อง่ายเลยรถคว่ำ
อ้ย <laughs>
มาได้ของเรา คราวหน้าไม่ต้องมาแล้วสองคนนี้
<laughs> ทำเสียสายพันธุ์หมดเลย <laughs> จำง่ายจำง่ายพี่
เออแต่จำง่าย รถคว่ำรถคว่ำอ่ะ
ครับ
<laughs> พี่โหเห็นมีแก้มด้วย
ครับ
ครับ
แก้มสวยทีเดียวอันนี้
ครับ
แต่ว่าผมเห็นแล้วเป็นไก่สายพันธุ์นี้นอกจากมีหงอนที่สวยงามแล้วมีแผ่นแก้มที่ชัดเจนเลย
ครับ อ่า ฮะมีหู
ครับผมเขาเรียกอะไรหูเหรอครับพี่
ครับ อ่าใช่ใช่ เขาเรียกเป็นหูมัน
อืม
หูขาว
อ๋อหูขาว
ฮะ
เหมือนไก่ป่าหูขาวอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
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 เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวดำลองจับตัวดำมาดูเราจะได้บรรยายกันชัดๆว่ามันยังไง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ตัวไหนพี่
นี่
ตัวดำตัวดำตัวดำ
ตัวดำ
ตัวไหนสุดนะ
อ่า
ตัวดำตัวดำ
ตัวดำริมสุด
ดำนู้นไม่ใช่ดำหางขาว
ใช่ใช่
โหแต่ตัวนั้นหงอนอย่างงามเลยครับพี่
เพราะว่าตัวนี้ลักษณะหงอนจะชัดเจน
สวยมาก
อันนี้โรสเลยครับโอ้สีโรสเลยโอ้มาก็ร้องเลยนี่
คนละตัวพี่
โอ้ยโอ้ยพี่
เอาลงนี่เลย
ทำไมมันเหมือนดอกไม้เลย
เนี่ยครับลักษณะที่เราบอกว่าโรสคือดอกกุหลาบ
โอ้ย อ๋อมันต้องเป็นช่อแบบนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็
โอ้
ลักษณะท้ายหงอนก็คือเรียวเล็กยาวแล้วก็
โอ้
ชี้ขึ้นไปข้างบน
โอ้ยนี่ถ้าไม่จับมานี่เราไม่สังเกตเห็นเลยเนาะ
ตัวนี้เป็นลักษณะที่สวย
ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นลักษณะที่สวย
โอ
แล้วหูตัวนี้ก็จะเต็มนะฮะเรียกว่าหูเต็ม้มากลองสังเกตดู
้ โอ โอ้มันจะใหญ่กว่านี้ไหมพี่หรือว่า
ไม่ ใหญ่หรอกครับแต่รถคอมเนี่ยจริงๆ
อ๋ออยู่ ตามไซส์
หูของมันเนี่ยมันจะโตขึ้นตามอายุแต่ตัวนี้
อ๋อ
อืม
มันถือว่าเต็มแล้ว
อ๋อ
นะ
ครับ
อย่างนี้คือได้ลักษณะ
ตัวนี้ได้ลักษณะที่สวยครับ
ครับ
อืม
ก็เลยอยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งที่เป็นไก่ที่น่าสนใจ
อืม ครับ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
ตัวนี้ปีกว่าแล้วครับเป็นพ่อไก่
อ๋อปีกว่าโอ้
นะฮะ คือรถคอมนี่จะเน้นในสองส่วนนะครับ
ครับผมครับ
ส่วนแรกก็คือว่าไอ้หงอนนี่มันต้องได้อยู่แล้วนะ
ครับ
มันต้องเน้นแข่งกันในตรงแก้ม
อ
หรือเราเรียกืว่าไอ้
ม
ติ่งหูเนี่ย
อ๋อนี่คือลักษณะเด่นของเขา
ใช่ลักษณะของสาย
ครับ
อืม
พันธุ์แล้วก็
ครับ
ยังไงพี่แข่งยังไงพี่หูต้องยังไง
อีกอย่างก็คือ หูต้องใหญ่
ต้องยานต้องยาว
หูต้องใหญ่
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ อีกส่วนนึงก็คือเป็นลักษณะของหางไก่นะฮะหางจะต้องตีเส้นใหญ่แล้วก็ตีวงม้วนเลยไอ้
หาง โอ้เป็นต้อง
โค้ง
ตัวนี้เหมือนปลากระป๋องอะยำ
เป็นม้วนม้วน
<laughs> ที่เรา
อ๋
ไปอายำอีกแล้ว
พูด <laughs> ที่เราพูดว่า
อ
พี่น้อยจะพาไปยำอีกแล้ว
อย่างนี้ต้องย้อนกลับไปดูคลิปแรกแล้วพูดถึงซาลามอ
<laughs> ไปดูซาลามออีกแล้ว
ใช่
<laughs>
ม้วนเป็นปลาหางปลากระป๋องเลย
อืม อืม
หางไก่ในอายำเลย
ไอ้นี่มันเขาจะมีเขาเรียกตรงนี้เขาเรียก
แต่ตัวนี้เขาผัดหางอยู่ถ้าเราจะสังเกตอีกตัวหนึ่งตัวกลางจะชัด
อ๋อ หางจะยาวกว่าอืม
จะเห็นว่าหางเขาจะเส้นใหญ่แล้วก็โค้ง
โค้งเลย
เป็นโค้งเลยใช่ไหมฮะ
ม้วน ลักษณะนี้จะเป็นหางที่สวย
โอ้
ครับ
อ๋อที่มันสวยมันต้องม้วนเข้าไปเลย
ครับ
ใช่
อืม
บางสายพันธุ์มันชี้ตรงอันนี้ต้องม้วน
ครับ โอ้เป็นลักษณะที่สวยงามนะผมว่ามันเป็นไก่ที่
ใช่ครับ
ครับ
น่าสนใจอ่ะ
นะฮะ
ตัวนี้
รถคล่อม
ทีนี้ที่ผมอยากจะแนะนำว่า
อืม
รถคอมเนี่ยคุณภาพระดับนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นผู้นำในประเทศใกล้เคียงทั้งหมด
ครับ มา
ไก่เราอยู่ในเกรด
สายพันธุ์มาจากไหนครับพี่รถคว่ำเนี่ย
รถคอมถ้าเป็น original เลยก็สหรัฐอเมริกา
โอ้
อื
นะครับ
ม
มีหน้ามันพูดมันหันมาผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
No.
นั่น
อ้าว
อ่า
ทักทายเลย
มันเย่
ทักทายเลย
เย่เย่เลยนะ
ฮะ
อ๋อเย่เย่เย่
อ๋อ สาย
What's up man
เป็นแรปเลยสายพันธุ์แรป
<laughs> แรปเลย
ไก่พวกนี้ก็จะกระจายเลี้ยงอยู่ทุกประเทศอะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ในประเทศไทยนี่ก็นำเข้ามานานมาก
โอ
ครับ
เพียงแต่ว่าในทุกวันเนี่ยที่มองว่ารถคอมมันมีความน่าสนใจเนื่องจากว่าคุณภาพไก่ได้
้ ครับ โอ
นะฮะไก่ที่คุณภาพถึงเนี่ยมันชวน
้ อืม
คนให้เข้ามาเลี้ยง
อื
นะฮะผมก็เลย
ม มาแพงไหมครับ
ไก่นอกที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากเขาจะขายเป็นไซส์
ครับ อ๋อ
นะก็เป็นไก่ในกลุ่มของไก่ไซส์เล็ก
ครับ
ครับ
นะพวกนี้ก็จะมาเป็นเขาเรียกว่า1 TO ก็คือตัวผู้1ตัวเมีย2
อ๋อมาเป็นเซตเลยทีเดียว
ก็ ใช่ที่เซตหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นกับค่าเงินของเรา
อ๋อ
ถ้าตอนนี้ในเงินเราอ่อนนะ
อ๋อเขาจับคู่มาให้เรียบร้อย
ครับ
ใช่เขาจะส่งมาเป็นเซต
เป็นเซตเลยสามตัว
อ๋อเป็นเซตเลย
หนึ่ง TO ก็คือผู้1
ครับผม
อ๋อ
ตัวเมีย2ตัว
อืม
ครับ
ซึ่งก็ทั่วไปก็อยู่ที่ 18,000 ถึง 15,000 ถึง 18,000ในไก่เล็กนะครับ
โอ้โฮอันนี้ได้เอามาทำพันธุ์ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไก่ที่พร้อมทำพันธุ์
อืมอันนี้ส่วนใหญ่จะมาจากเป็น inbreed หรือเปล่าครับเป็นคอกเดียวกันหรือเปล่า
ไก่ต่างประเทศเนี่ยถ้าหากว่า เวลามันมาเนี่ยเราต้องถือว่าเราต้องมาเริ่มต้นใหม่เพราะเราไม่รู้หรอกว่า
อ๋อต้องมาไล่สายใหม่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่เราต้องมาเริ่มจัดเซตจัดสายเลือดจัดหมวดหมู่ของไก่ที่เราจะบีดต่อไปนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่
อืม
นี่
โอ้โฮแต่เขามีหงอนที่ยอมรับเลยว่ามันสวยงามจริงๆ
แล้วสายพันธุ์นี้คือเลี้ยงกันทั่วโลกแล้วหรือเปล่าพี่
คือมีกระจายอยู่ทั่วโลกเพียงแต่ผมว่าประเทศไทยถ้าตอนนี้นะ
อืม
อือฮึ
ไก่กลุ่มนี้มันขึ้นมาเป็นตัวสวย
อ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าการทำสัตว์สวยงามหรือว่าของสวยงามทั้งหมด
ืม ครับครับ ครับ
อย่างที่หนึ่งคือของที่มีจำนวนน้อย
ครับ
นี่
ครับ
โอกาสที่จะทำราคามันได้
อืม ยิ่งจำนวนน้อยราคาก็ยิ่งสูงขึ้น
ใช่
อ๋อ
ครับ
อย่างที่สองคือคุณภาพต้องถึง
อืม
คือในแถบเอเชียเนี่ย
ในละแวกมาเลเซีย
ประมาณว่า อาเซียนเรา
อาเซียนแล้วกัน
อือฮึ
มาเลเซียหรือว่า
เวียดนาม
เวียดนาม
ครับ
ลาวพม่า
พม่าลาวกัมพูชาอะไรก็คุณภาพก็ยังตามเราอยู่
ครับ อ
อืม
ืม
นี่คือสิ่งที่ผมว่ามันเป็นโอกาสใน
คือ
อืม
การเลี้ยง
สายพันธุ์นี้คือผู้นำในตลาดคือ
พี่น้อย
น้อยชิคเก้นฟาร์ม
อ่า <laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนก็
<laughs>
<laughs>
ลงทัวร์
ไม่เพราะว่าแดนดินถิ่นไก่สวยงาม
ดินใจดินใจสวยงามผมเห็นมีหลากสีเลยทีเดียวสายพันธุ์
แต่ผม
ใช่
แล้วเขามีทุกสีครับมีทุกสี
นี้ อืม นี่โอ้โฮ
ในอนาคตมีสนามประกวดด้วยไหมครับพี่
ตอนนี้ก็รอจำนวนนิดนึง
ครับ
เพราะว่าสมาชิกที่เลี้ยงกันน่ะยังไม่กว้างนะ
อ๋อกำลังทำจำนวน ไม่เยอะเท่าไรอ๋อยังไม่
ยังไม่กว้าง
อืมครับ
กว้างอืม
ครับเพราะว่าจริงๆทำไม รถคร่อมในบ้านเราน่ะมันมีนานแล้วนะ มี
ครับ
อืม
ตั้งแต่เราเริ่มไก่สวยงามเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยเราก็เจอรถคร่อมแล้ว
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าคุณภาพไก่
อืม
ยังไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ยังไม่ถึง พอไม่ถึงเนี่ยมันทำกระแสไม่ได้ไม่ว่าจะไม่ต้องปั่นเลยฮะมันทำกระแสไม่ได้
แต่ณวันนี้มันถึงแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าเกรดนี้นี่พี่น้อย
อ
อืม
ว่ามันสนุก
ื มโอ้โฮและแนวทางประกวดครับต่อไปเนี่ยจะเล่นแบบไหนแนวทางประกวดเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
ครับ
ก็เราก็ต้องยึดตามมาตรฐานนะครับ
อืม
มาตรฐานคือมันก็มีอยู่แล้วนะกำหนดมาตรฐานอยู่แล้วอย่างลักษณะและมาตรืฐานของเขา
ลักษณะ อ ม
ช่วงหัวช่วงหงอนหู
ก็เหมือนตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือดูตั้งแต่หงอนเลยอย่างนี้ได้เลย
ครับ ครับ
อืม
หงอนใหญ่
ครับ
เต็มท้ายหงอนชี้
อืม
ครับ
แหลมชี้ขึ้นนะครับลักษณะหูที่
อื ม
อื้อฮือ
ใหญ่
อ
นะครับ
โชว์ตัวน่าดู
ืม
แล้วก็ลำตัวมีอกนะเป็นไก่ที่มีอกแล้วก็มีการยืนที่สวย
อืม อื
มีไหล่มีอกกลม
ม
แล้วก็หางก็จริงๆเขาก็เป็นตัวที่หางสวยแต่ว่ามันผัดไป
อืม
พัดขนพอดี
ก็ต้องดูตัวถัดๆไปที่ผมบอกว่ามันต้องเวียนเป็นม้วนได้
อา คือหางไข่นี่เป็นม้วนเลย
อืมหางก็ต้องแบบ
ใช่
เป็นม้วน
ครับ
ครับ
อื
นี่
มโอ้โฮ
ปัจจุบันนี้ก็มีสีอะไรบ้างครับในฟาร์มพี่น้อย
ในฟาร์มผมนี่ตอนที่ ผมเอาเข้ามาเนี่ยผมก็เอามาสีกระนะครับแล้วก็เป็นสี
ครับ
โคลัมเบียน นะ
ครับ
อืม
โคลัมเบียนก็ไม่ได้ออกมาโชว์
ครับ
อืม
มีกะมีโคลัมเบียนแล้วก็ อะไรอีกสีหนึ่ง เป็นสีบาร์
อืม
ก็ไม่ได้เอาออกมาโชว์นะครับ
ครับ
เพราะว่าชุดที่โชว์นี่เป็นชุดที่หูเต็มๆครับ
สมบูรณ์ ครับผมตัวที่สวยงามสง่าสวยงามนะครับ
ครับ
อื
นี่
แต่ตอนนี้นะถ้ารถคร่อมในประเทศไทยเนี่ย
ม ครับ
มันก็มีรุ่นหลังๆที่เขานำเข้ามานะครับเป็น
ครับ
อืม
สีที่หลากหลายไปแล้ว
ครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่งทีเนี้ยผมว่าไอ้การที่จะเกิดกระแสนิยมได้เนี่ย
ครับ
ไก่จะต้องมีหลากหลายเรื่องสีด้วยถ้าว่ามีอยู่สีเดียวเหมือนกับดำทั้งหมด
อ๋อ ไม่ อืมมันก็ไม่เห็นว่า
มันสักพักนึงมันก็ไม่
อา
อยากซื้อขายกันแล้วมันคุณก็มีผมก็มี
เออมันก็เหมือนกันไปหมด
ทีเนี้ยความหลากหลายของสีมันก็
ครับ
ครับ
จะทำให้ตลาดมันตื่นเต้นขึ้นมานะครับ
ครับ
อืม
อืมโอ้โฮ
นี่เป็นไงล่ะไม่ผิดหวังที่เอากลับมา
ตัว ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวได้ย้อนกลับมาดูวันนั้นไม่เห็นนะแต่ผมประทับใจใน หางเอ๊ยไม่ใช่หงอนครับกับแก้มมากเลย
อ่า
เท่มากนะ
ครับน่ารัก
เท่มากเท่มากเท่มาก
เท่มากเท่มาก มีเอกลักษณ์
ไก่
มีเอกลักษณ์
ผมว่าไก่ทุกตัวที่มีเอกลักษณ์มันทำตลาดได้
ครับ อ
ครับ
ถ้าอันนี้ไม่ใช่เชียร์นะครับ
ืม ครับ
ไม่ใช่เฉพาะรถคอมไก่ทุกตัวที่มีเอกลักษณ์มันจะสร้าง
อืม ครับ แต่
มองปุ๊บ
ตลาดได้
เห็นชัดว่าอะไรเด่นใน
ใช่ๆแต่ละตัวก็แตกต่างกันไปอืม
อันนี้คือทั้ง บางตัวโครงสร้างใหญ่
ครับ
บางตัวตัวจิ๋ว
ครับ
บางตัว อกใหญ่
ครับอย่าง
บางตัวนี่หงอนใหญ่
ซาลามอคราวก่อนก็ต้องมีแบบอกที่ใหญ่อะไรเงี้ย
ใช่ กับโคโดโมะก็อกใหญ่เหมือนกัน
อืม อกโคโดโมะก็อกใหญ่
<laughs> โฆษณาเขาเยอะแล้วเนี่ยเขา
<laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยว
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ต้องมานะ
<chuckles> อันนี้หงอนสวยแก้มสวย
ครับ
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 หางก็ต้องสวยด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ปีกเป็นไงครับพี่มันต้องลักษณะของมันต้องทิ้งๆลงไปชี้ลงพื้น
อ่า ก็ลักษณะไก่ที่สวยคือไก่ที่เรานึกภาพใกล้เคียงซาลามอนแล้วกันไก่ต้องยืนค่อนข้างยืนขึ้นมาแล้วก็มีอกยื่นออกไปนะฮะ
อ๋อ อืมแต่นี้ยังไม่ยื่นมากเหมือนซาลามอใช่ไหม
เราก็ต้องเลี้ยงแล้วก็คัดสายพันธุ์ต่อไป
อ๋อ
ตรงนี้ผมดูแล้วสร้อยเขานี่ก็เครื่องเขาก็ไม่ธรรมดาเนาะตัวสร้อยอันนี้ก็สำคัญ
สร้อยระยะสร้อยที่คอแล้วก็
ครับ
ครับ
ระยะที่หลังเนี่ย
ครับ
หลัง
คือไก่ตัวเนี้ยเครื่องจะต้องพุ่งๆหน่อยแล้วก็ให้
อ
อืม
มันนิ่มื นะฮะเพราะว่าถ้า
ม
อ๋อ
หางมันแข็งมันจะไม่สวยมันจะไม่ม้วน
ผมดู
มันต้องดูของ
ขนมันมีความ
มันต้องนิ่มนิดนึง
มันวาวเหมือนกันนะ
อ่า
สายพันธุ์นี้
ครับ
มันเงาแล้วก็มันวาว
ครับ
มันวาว
อ๋อ
ก็เป็นที่ความสมบูรณ์ในการเลี้ยงด้วยในเรื่องขนเนี่ย
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
หน้าตามองเผินๆเหมือนไก่ฟ้าเหมือนกันนะครับพี่
ครับ
<chuckles>
เนาะหงอนเหงินอะไร
ฮะ
เหมือนไก่ป่าหูขาวอะไรเงี้ย
เงี้ย อาดู
แต่หงอนเขาจะต่างกัน
แต่ก็เอาหงอนต่างกันอืม
อันนั้นเขาจะเป็นลักษณะแบบหงอนแจ้
อื
อันนี้เป็นหงอนกุหลาบ
ม โอ้โฮแต่สีเขาสวยชัดเจนเลยทีเดียวเออ
ใช่ ดูเครื่องเขาสวยงาม
เครื่องเขาสวยเครื่องเขาสวยโอ้โฮเอกลักษณ์มากเลยหงอนนี่แบบว่า
ครับ ใช่
โอ้โฮไม่เสียแรงจริงที่ดูย้อนกลับมาเนี่ยดูตัวนี้
แล้วก็อยู่ในกลุ่มของไก่เล็กที่ไก่พวกนี้ก็ตัวผู้ก็ประมาณ
ใช่ใช่
5-6 ขีด ตัวเมียก็ประมาณ
อ๋อ
4-5 ขีด นะอย่างที่ผมแนะนำไว้ว่าไก่เล็กนี่มันเข้ากรุงเทพได้นะมันเข้าบ้านจัดสรรได้นะ
อืม ครับ อืม อ๋อเลี้ยงคอนโดได้
ซึ่งเป็นแน
<chuckles>
วในการตัดสินใจในการเลี้ยงไก่ของแต่ละตัวของผม
บางคนชอบอะบางทีเอาไปเลี้ยงแบบพื้นที่แบบไม่ได้ใหญ
ครับ ไม่ได้เยอะมากอืม
่อืม
ฮะ
ครับพี่
อยากเลี้ยงโอ้โฮแต่มันก็น่ารักจริงๆอะเราเห็นแล้วมันก็ประทับใจอะในความงามของมันอะตัว
ครับ
ครับ
นี้เดินผ่านนี่ต้องหันมองเลยนะ
ใช่
อืม
<chuckles>
ยิ่งสีดำนี่เขาตัดกับสีหูเขาเลย
เออแต่หูขาว
ใช่ๆๆ
แล้วก็สีแดงที่หงอนนี่โหเด่นชัดเลย
โอ้โฮเด่นชัดเลย
ครับ
โอ้โฮแล้วแดงเขาแดงสดเลยเนาะอืมมิน่าเขาถึง
ใช่ครับพี่
ก็
เรียกว่ากุหลาบสีกุหลาบ
Rose Comb
คงต้องรอเวลานิดนึงสำหรับรถคอมคือรอให้ไก่คุณภาพมันขยายออกไปกว้างๆก็
อืม ครับ ครับ อืมให้
ครับ
คงจะมีกลุ่มใช่คงจะมีกลุ่มมีชมรมเล่นกัน
มีกลุ่ม เพราะนั้นก็ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ
ครับ
สายพันธุ์ไก่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์แล้วกันที่จะ
ครับ
ให้เรียกร้องความสนใจแหละให้มาร่วมกัน
เรียก แขกได้
มาเรียกแขกได้
อ่าใช่
เรียกแขกได้
นะมาลองเล่นสายพันธุ์นี้ดู
เลี้ยง เลี้ยงตัวเดียวก็ได้
เลี้ยงตัวเดียวก็ได้
เลี้ยงแบบขยายพันธุ์ก็ดี
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่พี่น้อยแนะนำว่าเราเล่นไก่นี่เราไม่ต้องจับมาหลายๆชนิดนะ
ครับ
เราเล่นทีละตัว
อื
ครับ
เล่นให้ติดชื่อ
ม อื
นะเมื่อเราติดชื่อสักตัวใดตัวหนึ่ง
ม ครับ
เราไปเล่นตัวที่สองนี่เพื่อนเพื่อนจะตามแล้วเพราะเพื่อนมั่นใจว่า ฟาร์มเนี้ยเขาเล่นนี่เขาเล่นถึง
อื
นะฮะการเล่นไก่สวยงามเนี่ยมัน
ม
ต้องสร้างแบรนด์ไปด้วย
ต้องสร้างแบรนด์ไปด้วยอืม
สร้างแบรนด์ครับ
จากเมื่อก่อนน้อยนราธิวาส
ครับ
ตอนนี้เป็นน้อยชิคเก้นฟาร์ม
ครับ
อยู่กำแพงแสนแล้วบางคนคิดว่าเฮ้ยอดัมเขียนไปกับพี่ป๋องน้อยไปหาพี่
ครับ
ไปนราธิวาส
น้อยนราธิวาสนั่งเครื่องบินไปเหรอวะเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆเราว่ายน้ำข้าม
ต้อง ถึงบอกว่าเราต้องไปแม่น้ำโขงโห
<laughs> ว่ายน้ำข้าม
ไปแล้ว
ว่ายน้ำข้ามแผ่นดินกันเลย
นะครับก็เรื่องราวของไก่
ครับ
มากมายเลยเห็นพี่น้อยบอกว่ามีโครงการอีกมากมาย
ใช่
ที่กำลังตามมาก็อยากให้หลายๆท่านนะครับที่เป็นคนที่ชอบ
ครับผม
นะครับ ใน น้องไก่
ครับ
น้องไก่นะ
ตามไก่ ไล่จับไก่มาไล่จับพี่น้อยได้ ช่วงกลางคืนเนี่ยพี่น้อยเขามีทอล์กกันตลอด
<laughs> ชอบ อ๋อเขามี talk
อ่าใช่ครับ
พี่น้อย talking
สนใจก็เข้าในกลุ่ม
นะ
LINE Open Chat นะครับเดี๋ยว
ครับผมครับ
ครับ
ก็ฝากอดัมช่วยขึ้น
ก็เดี๋ยวขึ้นเป็น
สมาชิก
นะครับใครที่
ครับ
เข้าไปติดตาม
สนใจลองเข้าไปดูนะครับพี่น้อยมีเรื่องเล่าให้ฟังทุกวัน
ครับ
คุยก่อนนอนทุกคืนครับ
เลย ครับ
คุย
อยากรู้สนใจในสายพันธุ์ไหนนะอยากรู้ว่า
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
รถคอมได้มีการเลี้ยงดูอย่างไร
บางคืนนี่คุยก่อนนอนนี่นอนตอน
อ่า
7 โมงเช้า
โอ้โห
คุยยาวมาก
คุยยาวมากอายา
<laughs> คุยกันไม่ได้นอนกันเลย
คุยกันจนไม่ได้นอน
<laughs> ครับเรื่องไก่มีอะไรให้ติดตามอีกมากมาย
โอ้ มากมายครับผม
ยิ่งคำว่าไก่สายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีที่รู้จัก
ครับ
กันในท้องตลาดหรือว่าเข้าใจว่าอาจจะมีไม่กี่สายพันธุ์จริงๆเยอะมากอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
40-50 สายพันธุ์เลย
อืม
ใช่ไหมครับแต่ละฟาร์มก็จะมีลักษณะเด่นมีตัวเด่นๆ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซิลกี้โปแลนด์บาม่ามินิโคชิน
โอ้โห
ครับ
ใช่ไหมยังอีกมากมาย
ฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะทย
ใช่
อย
อืม
ครับ
ออกมาให้ได้ชมกันแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเขาหน้ามาค้างสัก7 วัน
โอ้ได้นะโอ้บรรยากาศก็โอเคแกก็บอกว่าทำเรือนรับรองไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ นะร้อนๆก็โดดสระเล่นน้ำได้ <laughs> ก็ถือว่ามาสนุกสนานแลกเปลี่ยนความรู้
โดดบ่อได้เลยเล่นน้ำได้ ครับผม ครับถือว่ามา
นะครับ
ฟังเรื่องเล่า
ครับผม
ของคนที่รักไก่น
ใช่แหมคนรักไก่ซะด้วยนะพี่น้อยนี่ชอบรักไก่
ี่ ใช่
<laughs> ครับผม
ครับผมก็ติดตามเรื่องราวดีๆครับของเกษตรกรนะภูทรแบบนี้
ครับ
ใน
เกษตรลอยชายของเรา
ครับผมครับ
โดย
ป๋องพนก และ
อดัมตีสิบ
นี
คราวห่น้าพกพี่น้อยไปด้วย
พกพี่น้อยเอาไปด้วยเหรอ
พกพี่น้อยไปด้วยนราธิวาสเป็นเกษตรลอยชาย
นี
เดี๋ยวลอยค่อข้ามคลองไป
ลอยไปด้วยลอยไปด้วย
ลอยด้วยกัน
นะครับก็คอยติดตามแล้วกันว่าคราวหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรเนี่ยจะมานำเสนอต่อไปสำหรับวันนี้ก็บุยบุยดีกว่า
ครับ ครับผม ไปแล้วฮะ
พอเริ่มจะมาอายอีกแล้ว
กลับจริงนะ
กลับจริงๆแล้ว
ไม่ใช่พี่น้อยจะตามอีกนะ
พี่น้อยเดี๋ยวผมออกไปปุ๊บนะ
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้มาเรียกอีกทีนี่คิดค่าน้ำมันแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณพี่น้อยมากครับผมกับเรื่องราวดีๆของไก่ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปลุยให้รู้จริง ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต